เวลาที่เกิดอริยมรรค แล้วจิตไปเดินปัญญาในอริยมรรคทำไมปัญญาที่มันเดินในอริยมรรคนะ มันถึงมีพลังมาก ที่มันมีพลังมากเพราะมันมีกำลังของอัปปนาสมาธิหนุนหลังอยู่ นะ ปัญญาที่เกิดในสมาธินั้นมีกำลังแก่กล้านะ ทั้งๆที่เรื่องเดิมแหละ อย่างอยู่ข้างนอกเนี่ยนะเราเห็นทุกอย่างเกิดดับนะ แต่มันล้างกิเลสไม่ได้ แต่พอจิตมันมีกำลังพอน้ำรวมเข้าอัปปนาสมาธิแล้วไปเห็นความเกิดดับเท่านั้นเองนะ มันวางเลยนะมันรู้เลยยึดไม่ได้ งั้นในตัวสัมมาสมาธิตัวสำคัญนะ สัมมาสมาธิเบื้องต้นที่เราฝึกเนี่ยมันเป็นคณิกาสมาธิก็จริงนะ แต่ถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าถึงจุดหนึ่งนะมันจะเข้าอัปปนาสมาธิอัตโนมัติ พระอรหันต์ส่วนใหญ่นะเป็นสุขวิปัสสกะ ส่วนใหญ่เลยเป็นสุขวิปัสสกะ คือไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชไม่ได้เข้าฌานมาก่อน อาศัยการเจริญสติเป็นขณะขณะเนี้ย แต่ตอนที่บรรลุพระอรหันต์นะจิตเข้าอัปปนาสมาธิ อย่างต่ำที่สุดเข้าปฐมฌาน เข้าได้ถึงฌานที่8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เป็นรูปฌาน 5 6 7 8เป็นอรูปฌานมีอย่างละ4เวลาที่อริยมรรคเกิดนะจิตจะต้องเข้าฌานนะ แล้ว ความรู้ความเห็นที่เกิดในฌานนั้นนะ มีกำลังกล้า แข็งแรงมากถึงล้างกิเลสในส่วนลึกลงได้ นะ ล้างสังโยชน์ล้างอนุสัยได้ อันนั้นถึงวันหนึ่งพวกเราก็จะไปถึงนะ